ครับสำหรับ คนที่จะโทรมานะครับช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะ บล็อก หมายเลขไว้คือไม่ได้บล็อกหมายเลขนะครับแต่ว่าเป็นคล้ายๆจะบล็อก ก็คือคนโทรรบกวนผมเยอะนะครับเป็นพวกเด็กวัยรุ่นเกรียนๆนะครับที่โทรมากวน ผมก็เลยต้อง บล็อก การโทร นะครับไว้นะครับในส่วนของ บล็อกตัวนี้นะครับคือคนที่ผมไม่ได้จดบันทึกในรายชื่อนะครับ บันทึกลงในโทรศัพท์นะครับถ้าผมไม่ได้บันทึกรายชื่อในโทรศัพท์ผม ถ้าเป็นเบอร์ ไหนก็ตามที่ผมไม่ได้บันทึกชื่อลงในโทรศัพท์นะครับ คือจะไม่สามารถโทรหาผมได้เพราะผมจะทำเพื่อความปลอดภัยนะครับ ป้องกัน คนโทรรบกวนนะครับช่วงดึกๆก็โทรรบกวนนะครับมันแสดงถึง ในการโทรรบกวนผมนะครับช่วงเวลานอนช่วงดึกๆตีหนึ่งตีสองก็โทรมาตีสามก็โทรมานะครับ <coughs> ทีนี้ ผมก็เลยต้องได้ บล็อกไว้ ให้คนนั้นโทรมาไม่ได้นะครับแต่ถ้าอยากจะโทรมา ก็ต้องแจ้งกันเข้ามานะครับคือบางครั้งผมก็เปิดนะครับ เปิดเป็นบางครั้งให้โทรมาได้ นะครับก็ยังไงก็ มาฝากบอกท่านผู้ชมให้เข้าใจนะครับ